ครับสวัสดีครับท่านบริหารครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมาพูดถึงเรื่องของบทสรุปของการใช้อุปกรณ์เรื่องของการสแกนบัตรนักเรียนนะครับ ในส่วนของระบบของเรานั้นเราจะเน้นให้ทางโรงเรียนนั้นสามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องอุปกรณ์ได้นะครับ ในตัวอุปกรณ์ที่เราใช้เป็นหลักคือในส่วนของอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Pipo นะครับ Pipo จะเป็นลักษณะอุปกรณ์ที่เป็น เหมือนเครื่อง เน็ตบุ๊กโน้ตบุ๊กนะครับแต่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะแบบที่เห็นในอย่างในภาพนะครับ อุปกรณ์นี้จะมีข้อดีอยู่ 2 ส่วนก็คือ 1 หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ อันที่ 2 คือ ในส่วนของระบบเองเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ กรณีที่มีปัญหาเรื่องของอุปกรณ์เราก็สามารถจะเอาอุปกรณ์อื่นมาใช้แทนได้เช่นไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กเน็ตบุ๊กแท็บเล็ตนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการสแกน นะครับ ส่วนนี้จะเป็นบัตร RFID นะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยกล้อง เว็บแคมนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้สามารถเชื่อมจาก wireless ก็ได้ หรือจะเป็นลักษณะของสายแลนก็ได้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการสแกนบัตรนักเรียน หรือจะไปติดตั้งในเรื่องของการสแกนเข้าห้องสมุด หรือเป็นการติดตั้งในการสแกนซื้อสินค้าในร้านค้าสหกรณ์โรงอาหาร เราจะใช้อุปกรณ์ชุดเดียวกันหมดนะครับ ชุดเดียวกันหมด ซึ่งสามารถที่จะโยกย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลงได้ นี่คือความยืดหยุ่นของตัวระบบนะครับ ทางบริษัทเองนั้นจะเน้นพัฒนาซอฟต์แวร์ที่สามารถเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ได้หลากหลายนะครับ ดังนั้นเราจะไม่ค่อย fix ในเรื่องของอุปกรณ์ นะเพื่อที่จะให้โรงเรียนนั้นมีความสามารถในการยืดหยุ่นในตัวระบบได้นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการที่ ถ้าเราใช้อุปกรณ์แบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ adapt หรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกนอกจากตัวนี้นะครับ ก็จะให้ดูในส่วนของอุปกรณ์ จะสังเกตว่าในส่วนของตัวอุปกรณ์นั้น เราสามารถที่จะมีตัวรองนะครับ ตัวรองซึ่งเป็นตัว ที่ใช้ในเรื่องของ ระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบ ตัวปีโป้ได้มากขึ้นนะฮะนี่จะเป็นเครื่องอ่าน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปีโป้นะครับ นี่คือเป็นกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัววางพัดลมของโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งเราสามารถจะมา adapt วางได้ ก็จะยืดอายุการใช้งานของระบบไปได้อีกนานนะครับ จะเป็นลักษณะการวางก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละโรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของบัตรเปล่าๆ แล้วก็บัตรที่มีการเคลือบด้วยสติกเกอร์แล้ว หรือมีการเขียนบัตรแล้วนะครับ นี่คืออุปกรณ์ นะครับ นั้นแสดงว่าในส่วนของอุปกรณ์นั้นถ้าแยกชิ้นแล้วนี่คือตัวรองโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปีโป้ ตัวนี้จะเป็นบัตร ตัวนี้เครื่องสแกนกล้องนะครับ เอาทุกตัวนั้นมารวมกัน แล้วก็ มาใช้ในการเป็นจุดสแกนนะครับ ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการจัดวางนะครับ ความสวยงามนั้นจะขึ้นอยู่กับรูปแบบของแต่ละคน นะครับ ตัวนี้ก็จะเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊กนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ นี่คือจุดสแกน นะครับ มีการเสียบสายแลนนะครับ มีการเชื่อมด้วยไวเลสมีการติดตั้งกล้องนะครับ กรณีที่ปีโป้เสียนะครับเราก็สามารถใช้โน้ตบุ๊กในการสแกนแทนได้นะครับใช้โน้ตบุ๊กเน็ตบุ๊กมาใช้แทนได้เลยซึ่งทำให้ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนจากการเสียบจากปีโป้มาเสียบโน้ตบุ๊กแทนก็สามารถสแกนได้นะครับ นี่คือ ความหลากหลายของ การเอาอุปกรณ์ต่างๆมา adapt นะครับนี่คือกรณีที่ ใช้ตัว รองนะครับเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับจะให้ดูชัดขึ้น นะครับ นี่คือตัวระบายความร้อนอีกชนิดหนึ่งนะครับแทนที่จะเป็นแบบ เป็นแผงนะครับก็เป็นลักษณะของการระบายความร้อนตัวนี้ก็จะช่วยให้อุปกรณ์นั้นมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ ถ้าชอบแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ หรือจะชอบแบบนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับโรงเรียนในการที่จะแดปใช้ในส่วนของตัวอุปกรณ์ ดังนั้น หลักของการวาง network หลักของการวางอุปกรณ์ในการสแกนนั้นโรงเรียนสามารถที่จะพัฒนาเองได้มีความยืดหยุ่นและหลากหลายในการใช้ device ต่างๆที่จะเอามาใช้ในการประกอบในการสแกนนะครับซึ่ง การดูแลสามารถโรงเรียนสามารถดูแลอุปกรณ์เองได้นั้นมีข้อดีตรงที่ว่าหนึ่งเขาสามารถที่จะบริหารจัดการนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ได้เอง ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเองจัดหาเองแล้วก็บริหารอุปกรณ์เองนะครับทางบริษัทนั้นเน้นพัฒนาซอฟต์แวร์ให้สามารถรองรับ device ต่างๆได้ นะครับ โอเคครับนี่คือภาพรวมของอุปกรณ์นะครับคราวนี้ในส่วนของ ระบบนั้นทางผู้บริหารคงจะพอทราบแล้วว่าบัตรนั้นค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นและหลากหลายมากกว่านะครับมากกว่าเครื่องสแกนรอยนิ้วมือ ถ้าสแกนรอยนิ้วมือแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะไปร่วมในส่วนของการ ในระบบสหกรณ์นะครับในระบบสหกรณ์ระบบโรงอาหาร หรือแม้เรื่องของการเติมเงิน ในเรื่องของการยืมคืนหนังสือห้องสมุดต่างๆพวกนี้นะครับซึ่ง ทางบริษัทเองนั้นเน้นที่จะให้อุปกรณ์1ชนิดสามารถใช้ได้หลากหลายระบบนะครับเราเลยจัดสรรคิดว่าระบบที่ดีสุดณวันนี้ก็คือระบบที่ใช้จากการทำจากบัตรนะครับ โอเคครับนี่คือบทสรุปของข้อมูลทั้งหมดนะครับที่อยากจะนำเสนอผู้บริหารในการพิจารณาระบบนะครับว่า ระบบจากนี้ไปนะครับมันจะไม่ใช่เรื่องของการส่ง SMS แล้วนะครับมันจะต้องเป็นเรื่องของการส่งข้อมูลไปยังสมาร์ทโฟนของผู้ปกครองนะครับ การยืมคืนนักเรียนสามารถยืมคืนเองได้นะครับ โรงอาหารนักเรียนสามารถที่จะเข้าใช้บัตรในการซื้อ สินค้าในโรงอาหารร้านค้าสหกรณ์ได้ นะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของระบบที่มีการเชื่อมโยงกับ การใช้บัตรนักเรียน โอเคครับขอบคุณมาก